สนับสนุนโดย ชัวร์ชัวร์ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวร์ชัวร์
และ เอ็ม ทู หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรด ต้อง เอ็ม ทู ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
กลับเข้ามาค่ะคุณผู้ชมค่ะสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะเราก็จะมาพูดถึงวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมเขมโกกันนะคะซึ่งก็มีหลายๆรุ่นนะคะที่ได้รับความนิยมกันโดยเฉพาะนะคะรุ่นที่ตอนนี้ราคาสูงสุดเลยก็คือเหรียญ
ใช่ ถ้าเหรียญก็ต้องเป็นเหรียญกลม
เหรียญกลมห้ารอบอืมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นรูปหล่อ
ห้ารอบ ก็ก้นหนู
ก้นหนูนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะเหรียญกลมห้ารอบกันค่ะคุณผู้ชมว่าจะมีวิธีการดูดูอย่างไรนะคะว่าจุดที่เปรียบเทียบระหว่างเก๊กับแท้นะจะดูยังไงและจุดตายจุดซื้อขายมันอยู่ตรงไหนอ่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะมีอยู่ก็หยิบขึ้นมาดูพร้อมกันได้เลยอ่ะเดี๋ยวเริ่มค่ะอาจารย์
คือ คือเหรียญกลมหลวงพ่อเกษมนะครับ
ค่ะ
เป็นเหรียญที่ออกในคราวที่ระลึก
ค่ะ
ฉลองอายุครบห้ารอบหรืออายุหกสิบปี
ค่ะ
นั่นก็คือวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกา สองพันห้าร้อยสิบห้า
ค่ะ
ท่านเกิดห้าห้าหนึ่งห้านี่เท่ากับหกสิบปีพอดีนะครับ
อืม
เหรียญกลมชนิดนี้ จริงๆแล้วแต่เดิมเนี่ยมันไม่มีการแยกแยะหรอก มันก็เล่นเป็นมาตรฐานเหมือนกันมาหมดแหละตอนหลังมาเนี่ยมันมาเล่นกันว่าถ้าเป็นพิมพ์แตกคือเส้นแตกจากหัวไหล่เนี่ยวิ่งไปหาลอลิงของคำว่าที่ระลึก
อืม
อันนั้นจะแพงขึ้นไปอีกแก๊ก
อืม
จำไว้ก่อนนะครับว่าเหรียญที่ระลึกห้ารอบหลวงพ่อเกษมนั้น มีเฉพาะเนื้อทองแดงเท่านั้น
ค่ะ
ไม่ปรากฏเหรียญเงินไม่ปรากฏทองคำ ไม่ปรากฏ
อืม
ชนิดอื่น
ค่ะ
ก็คือทองแดงล้วนๆ
ค่ะ
แล้วเป็นทองแดงรมดำ
อ๋อ ก็เป็นทองแดงลมนะเดี๋ยวเราจะมีภาพให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะคุณผู้ชมก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ
คือไม่มีเนื้ออื่นเลย
ไม่มี
อ่า
แล้วก็เป็นเหรียญปั๊ม ตัดขาดทีเดียว
ค่ะ
ก็คือบล็อกสมัยใหม่อ่ะ ปั๊ม ตัดขาดเพราะฉะนั้นด้านข้างจะเป็นรอยตัดสมัยใหม่
อืม
ไม่ปรากฏรอยเลื่อยหรือขอบกระบอก ก็คือรอยตัดรอยครูดที่ว่าเรามองในลักษณะเหรียญแนวนอนเราก็จะเห็นเส้นตัวตัดเป็นแนวตั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ จุดสำคัญในการพิจารณานะครับเหรียญเกษมห้ารอบเหรียญกลมเนี่ย เป็นเหรียญที่แกะได้สวยสดงดงามมาก ใบหน้าหลวงพ่อนี่เหมือนตัวจริงมาก
อืม เหมือนท่านนั่งยิ้มอยู่เนาะ
อ่า
อ่า
และโครงสร้างตัวเนี้ย ได้นำไปทำเหรียญระฆัง นะครับโครงสร้างตัวนี้ทำระฆังนั่นหมายถึงว่าเหรียญห้ารอบกับเหรียญระฆังเนี่ยสร้างจากโรงงานเดียวกัน
อ๋อ เดี๋ยวนะอาจารย์แสดงว่าเหรียญห้ารอบออกก่อน
ออกก่อนปีหนึ่งห้านี่
อ่าแล้วก็มาเหรียญระฆังโอเค
ระฆังหนึ่งหก แต่ว่าเหรียญระฆังหนึ่งหกทำให้หลวงพ่อมีชื่อเสียง
อ่าเนื้อ
เพราะเป็นเหรียญที่โดนยิงไม่เข้า
โอเคค่ะ
นะครับ ทีนี้นะครับหลักการพิจารณาหนึ่งอย่างที่บอกเป็นเหรียญปั๊มพื้นจะต้องเรียบตึงอาจจะปรากฏเส้นขนแมวเล็กน้อยเส้นรัศมีมีบ้าง
อืม
แต่ไม่ปรากฏขดหรือเม็ดขี้กากใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยเป็นเหลี่ยมเป็นฉากเป็นแท่งสวยสดงดงามข้างหลังเนี่ยจะเป็นภาษาขอมขอมเหนือนะครับเป็นขอมเหนือทั้งหมด
อืม อืม
แล้วก็รอบนอกก็ประดับประดาด้วย ลายกีบลายกีบกระหนกลายไทยนะครับเป็นช่อช่อช่อไป
ค่ะ
ส่วนด้านหน้าก็จะมีตัวหนังสือนะครับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ล้อมรอบเหรียญอีกฝั่งหนึ่งว่า
หลวงพ่อเขมโก
หลวงพ่อเกษมมั้ย
อ่ะโทษโทษขอโทษค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมโก
หลวงพ่อเกษมมโก
อ่า ที่ระลึกห้ารอบ
ห้ารอบนะครับด้านข้างก็คือที่ระลึกห้ารอบด้านซ้ายมือพระขวามือเราที่ระลึกห้ารอบส่วน
อืม
ด้านขวามือพระซ้ายมือเราก็จะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโก
ค่ะ
ด้านล่างก็จะมีคำว่ายี่สิบแปดพฤศจิกาหนึ่งห้า
ยี่สิบแปด ค่ะ
เป็นเหรียญปั๊มตัดขาดหูในตัว
ค่ะ
หูในตัวนะครับไม่ใช่หูเชื่อม
เออ
การตัดนั้นค่อนข้างเรียบร้อยตัวหนังสือเป็นเหลี่ยมเป็นฉากไม่ปรากฏเม็ดผดขี้กากนะครับบล็อกด้านหน้าแบ่งเป็นสองบล็อกบล็อกนิยมก็ได้แก่บล็อกหัวไหล่แตกมีเส้นแตกจากหัวไหล่ไปถึงคำว่าที่ระลึกคือไปตรงกับลอลิงพอดีอันเนี้ยสวยๆก็เจ็ดแปดหมื่นแต่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาไม่มีเส้นแตกก็ประมาณสักสี่ห้าหมื่น
อืม อืม ค่ะ อืม อืมอ่ะ
ค่อยๆพิจารณานะครับถ้ามีกากหรือพื้นไม่เรียบร้อยโอกาสเกสูง
ค่ะ อ่ะแล้วอันนี้ไม่มีเนื้อปิ้น ไม่มีเนื้อส่วนเกิน
ไม่มีไม่มี
อ่า นะคะ ไม่มีนะ เพราะว่าเหรียญค่อนข้างที่จะเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็สวยงามมากนะคะ แล้วก็ห่วงก็คือหูในตัว
ใช่ ห่วงในตัวครับ
อ่ะ นะคะ ราคาเล่นหาอาจารย์ได้บอกไปแล้วนะคะ
ครับ
ในส่วนของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปีหนึ่งห้า
ครับ
อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่มีนะคะ แล้วก็ยังไม่ชัวร์ ยังไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ จะมี จะใช่หรือเปล่า จะยังไง อะไรเงี้ย
ส่งมาดูครับส่งมาดู
ซึ่ง ถูกต้องนะคะ คุณสามารถที่จะส่งรูปเข้ามาเพื่อที่จะมาให้อาจารย์ตรวจสอบให้ได้นะคะ
ครับ สวยๆก็จะเป็นเหรียญทองแดงลมดำดำปิดปีอะไรเงี้ย
อ้าวแสดงว่าเหรียญที่เราได้พบว่ามัน มัน เราเห็นเนื้ออย่างชัดเจนคือเนื้อทองแดงเนี่ยนั่นคือว่าผ่านจากการใช้งานมา
ครับ อ๋อผ่านการใช้แล้วลมดำลอก ก็ทำให้เสียราคาแต่พุทธคุณเหมือนเดิม
อ๋อ อืมแต่ว่าจริงๆคือนิยมคือเป็นรมดำ
นะครับ ลมดำยิ่งดำมากก็แพงมาก
โอเค แพงมากอ่า
ครับ
นะคะ อ่ะ ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ เหรียญกลมห้ารอบนะคะ เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าเหรียญระฆังได้ถอดแบบจากเหรียญนี้
ครับ
ไปอยู่ในเหรียญระฆังที่สร้างชื่อให้กับหลวงพ่อเกษม
ครับ ครับ เหรียญระฆังเนี่ยเขาจะเรียกเขาจะเรียกชื่อจริงๆว่ารุ่นของเขาเนี่ยคือเหรียญสิริมงคล
อืม
นะครับจะเป็นทรงระฆังคว่ำนะครับ
อืม
ด้านหน้าเนี่ยจะยกโครงสร้างทั้งหมดของปีหนึ่งห้าเนี่ยเอาไป
ค่ะ
นะครับเป็นโครงสร้างปีหนึ่งห้าไปเลยนะครับ
อืม ค่ะ
และส่วนด้านล่างของที่ท่านนั่งก็จะเขียนว่า เกษมเขมโกนะครับเนี่ยเขียนเกษมเขมโกเลยเป็นลักษณะตัวหนังสือแบบลายเซ็น
อืม อ๋อ
เกษมเขมโกเป็นลายเซ็นนะครับ
อาจารย์ดูยากไหมอะดูเหมือนจะดูยากอะ
ไม่ยากบล็อกนิยมก็เหมือนกันดูที่หัวไหล่
อ๋อ
เขาเรียกรุ่นรุ่นเสาเสาอากาศ จะมีเส้นแตกวิ่งขึ้นไปเลยจากหัวไหล่นะครับวิ่งแตกเข้าไป
อ๋อ มีเลือดสาด อ่ะอันนั้นอันนั้นคือเหรียญกลมนะ
อ่าถ้าวิ่งจืดไปเนี่ยอันนั้นบล็อกนิยมแพง
อ่ะ อ่ะ
สวยๆก็หมื่นกว่าสองหมื่นทองแดงนะถ้าเงินก็เป็นแสนนะครับส่วนอีกบล็อกหนึ่งไม่มีเส้นแตกเส้นนี้
อืม อืม
ก็จะลองลงมาเจ็ดแปดพันถึงหมื่น แต่บอกกันนะครับบล็อกนี้มีทั้งเงินและทองแดง
อ่า
แต่ทองคำยังไม่ปรากฏนะเท่าที่เห็นมาก็จะเห็นเงินกับทองแดง
ค่ะ อือหือ
เงินก็น้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าคนที่มีหนึ่งมีเหรียญห้ารอบอยู่ก็ลองมาเทียบดูว่าโครงสร้างเนี่ยโครงเดียวกัน
อ่า โอ
นั่นหมายถึง้ว่าแหล่งผลิตที่เดียวกัน
ใช่ คุณผู้ชมดูรูปตามไปนะคะว่าเหมือนกันมาก
ครับ
อ่า
ด้านหลังก็
อ่า
จะเขียนเลยนะครับ อันนี้อะไร
ด้านล่างนะคะสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหกค่ะ
สามเออหนึ่งหกสิบห้าเมษายนแล้วหมายถึงว่าพิธีในวันเวลาของสงกรานต์นี่เนี่ยช่วงเนี้ย
ใช่นะ อ่า
ในเป็นวันวันพิธีสงกรานต์น่าจะเป็นงานสงน้ำเลยเนี่ยเขาจะเขียนว่าอะไรที่ระลึกอะไร
อ่า อันนี้เหรอคะที่ระลึก
อ่า
สมทบทุนสร้างศาลาเจ้าแม่สุชาดา
อ่าที่ระลึก
อ่า
สมทบทุนสร้าง ศาลาเจ้าแม่สุชาดา
ค่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เขียนว่าเหรียญสิริมงคลสุสานไตรลักษณ์ลำปาง
อ่าเนี่ยชัดเจนนะครับ
อืมแล้วก็
อันนี้ก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นเหรียญปั๊มตัดขาดทีเดียวแต่เหรียญเนี่ย
ค่ะ อืม
เส้นรัศมีดีมากคือแรงกระแทกเยอะพื้นข้างๆจะเป็นรัศมีออกไปเลยวิ่งออกไปเลย โดยเฉพาะข้างหลังนี่เป็นเป็นรัศมีวิ่งออกไปเลย
อืม
นะครับยิ่งรัศมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งถือว่าดูง่ายมากเท่านั้น
อืม เพราะว่าของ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 เก๊มันมันมันไม่ติดนะ
นะครับ ไม่เคยไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยขึ้น
อืม
ให้จำไว้ว่าถ้ามีเส้นแตกจากหัวไหล่ขึ้นไปอันนี้เป็นบล็อกนิยม
อืม
ได้รับความนิยมค่อนข้างสูง
ค่ะ
ถ้าไม่มีไหล่แตกก็จะถูกหน่อย
อืม
แค่นี้แหละครับดูด้านข้างตัดเรียบร้อยไม่ปรากฏรอยซ้อนรอยขยื่นอะไรให้เห็นนะครับ
อืมค่ะ
มีเฉพาะทองแดงกับเงินเท่านั้นเท่าที่เห็นนะนวะไม่มีทองคำไม่มั่นใจเพราะไม่เคยเจอนะครับ
อืมนะคะแต่ว่าเหรียญนี้ราคาเล่นหาอยู่ที่เท่าไหร่คะอาจารย์
ทองแดงหมื่นกว่าบาทแต่ถ้าจะเป็นเงินแล้วก็แสนกว่าเลย
อืมราคาก็สูงอยู่นะ
มีน้อยเงินมีน้อยเงินมีน้อย
แล้วหนูถามหน่อยค่ะเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ได้ฟังประวัติของหลวงพ่อเกษมไปเมื่อเบรกที่แล้ว
ครับ
แล้วก็แบบมีความศรัทธาต่อท่านมาก อยากจะบูชา บางทีเนี่ยหลักแสนเราก็ไกลเกินเอื้อมเราพอที่จะมีรุ่นไหนที่เราสามารถจับต้องได้และน่าสะสมไหมคะ
ก็อย่างที่บอกนะครับอย่างเหรียญระฆังเนี่ยถ้าเป็นบล็อกธรรมดาหกเจ็ดพันก็ยังพอซื้อได้ไปเจอบางพิมพ์พิมพ์จมูกแตกเนี่ยก็เหลือสักสี่ห้าพันมี
อ่า อืม
แล้วก็ยังมีรุ่นเซงลีฮอ รุ่นนู้นรุ่นนี้โอ้เยอะ
ค่ะ
กิ่งไผ่ก็สองสามพัน
อืม
รูปไข่หันข้างก็เรียกกิ่งไผ่อันนี้ก็ไม่แพง
อืม
จริงๆแล้วมันถูกแพงมันไม่ได้อยู่ที่ดีไม่ดีนะถูกแพงมันอยู่ที่ค่าความนิยมใช่ไหมครับ
ค่ะ
พุทธคุณเนี่ยในความรู้สึกผมนะเหรียญหลักร้อยมันก็ใช้กับพระหลักล้านได้
อืม
พุทธคุณเหมือนกันแต่ว่าค่าความนิยมมันแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจยังไงนะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยค่ะที่เบอร์ของคุณประพัฒน์นะคะ ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอค่ะนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีข้อสงสัย คุณก็สามารถติดตามรายการได้เป็นประจำนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะมาอัปเดตให้แบบนี้ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสงกรานต์อาจารย์
ครับ
นะคะหลายคนเนี่ยควรจะเตรียมตัวเดินทางออกสู่ต่างจังหวัดเรียบร้อยแล้วอ่านะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพเดินทางปลอดภัย
คือคือขอร้องเรื่องเดียวครับการเดินทางไปเราต้องมีจุดมุ่งหมายก่อนว่าหนึ่งเนี่ย
อืม
จริงๆอ่ะจะไปรดน้ำนำหัวผู้ใหญ่จะไปกราบไหว้พ่อแม่จะไปกราบไหว้ญาติผู้ใหญ่ในฐานะที่จากมานานมาทำงานไม่ว่าจะทำเมืองหลวงปักใต้สายเหนืออะไรก็แล้วแต่นะครับ <coughs> คุณต้องหยุดคำว่าความสนุกไว้ก่อน สนุกเนี่ยเราสนุกได้ต้องไปสนุกที่บ้านเรา
อืม
ไม่ใช่สนุกในการเดินทาง เมื่อสนุกในการเดินทางปั๊บเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิด คนเราเนี่ยบางทีสมมติว่า วันที่เก้าวันที่สิบเนี่ย รับเงินอะไรมาก็แล้วแต่ จะกลับแล้ว
อืม
จองตั๋วเรียบร้อยแล้ว เมาแม่นี่หวะแม่ถึงบ้านสบายกูแล้วมึง
อ่า
เมื่อเมามันขาดสติ
เออ
ถ้าขับรถไปเองเนี่ยจริงๆแล้วเมาก็ห้ามขับ
เออ
แต่ร้อยละเจ็ดสิบ มันก็แอบขับ
ครับ
ไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดนะ
<laughs> ถูกต้อง ค่ะ
ด้วยความจำเป็นจำใจช่างยังไงขอร้องนะครับรักชีวิตไว้ก่อนบางจังหวัดเขาเขียนป้ายไว้เลยนะว่าห้ามตาย
อืม
นะครับนั่นหมายถึงว่าจังหวัดนี้จะต้องไม่มีคนตาย
อืม
เพราะฉะนั้นเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมันบางทีมันมีช่วงห้าวันอันตรายสิบวันอันตรายเนี่ย เราอย่าเพิ่งทานเหล้าครับ
อืม
นั่งรถไปด้วยความสบายอกสบายใจเพราะเราจะไปรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่เราจะไปไหว้พ่อไหว้แม่จะไปหาแฟนจะไปหาเพื่อนอะไรแล้วแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อไปถึงบ้านแล้ววันที่สิบสามเราไปสรงน้ำพระวันนั้นคุณเมาของคุณตามสบายเลยแต่ต้องอยู่ใน
ค่ะ ในบ้าน
ในในบ้านในสติของคุณนะว่าคุณต้องเมาแล้วหนึ่งไม่หาเรื่องเมาแล้วต้องอย่าขาดสติ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
เมาแล้วอย่าไปทำเขาเสียหายเดือดร้อน
ถูกต้อง
เมาไปเถอะไม่มีใครเขาโกรธคุณหรอกมีปัญญาซื้อเหล้ากินซื้อไป
ค่ะ
นะอย่างผมเนี่ยบางทีผมก็เมาแต่ผมเมาในบ้านผมซื้อเหล้ากินอยู่บ้าน
ใช่แล้วค่ะ เออ ค่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ
นะ อ่า
ที่เดินทางออกต่างจังหวัดก็ต้องดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าบางครั้งคุณไม่ได้เดินทางคนเดียวค่ะ คุณก็ยังเดินทางกับคนในครอบครัวคุณคนที่คุณรักด้วยเช่นกันสำหรับนะคะสงกรานต์ปีนี้ก็อยากให้เดินทางโดยปลอดภัยเนาะวันนี้นะคะเวลาของเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ถูก
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามชมรายการนะคะ ไว้โอกาสหน้าค่ะ เราจะนำภาพบรรยากาศนะคะสดๆแบบนี้นะคะ ที่อยู่ในตลาดพระแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งอย่างแน่นอนวันนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บี ทู ยู ใช้แทนปุ๋ยยูเรียในนาข้าว ประหยัดมากกว่าครึ่งต้อง บี ทู ยู
และสายปิ๊ง สูตรรวยเงินล้านสถานทุ่ง ย่อยฟางสร้างปุ๋ย กำจัดวัชพืช ต้องสายปิ๊ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้